ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้ กับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้ มาแปลกจักหน่อยครับ
<laughs> มาว่ามือปืน <laughs> มือปืนผู้กันปืนอะไรมาแล้วเว้ย จะให้หอยM16เนาะ เพราะว่าปีนี้ ครับ
โอ้จักเดือนแล้วบ่ได้นั่งรถนำพ่อ
2-3 เดือนแล้วว่า
2-3 เดือน พี่น้องครับ ปิงปิงน้อย บ่แม่น140เด้
160
เดี๋ยวนี้ปิงปิงน้อย160
ครับผม
มื้อนี้มาเป็นบริการ
ครับ
ให้กับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ
ครับผม
งานถูกยกเลิกครับพี่น้อง
อ่ะ
โอ้ยงานถูกยกเลิก
ไม่ว่าครับ
ยกเลิกด่วน งานวันที่28มื้อนี้ครับตลาด บ้านตาดทองตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ แจ้งข่าวพี่น้องไปนำเด้อนะครับพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ ประทานอภัย ขอกราบประทานอภัยพี่น้อง FC แฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนครับ หมอลำ ก็ไปฮอดจนสิเบิดสุขันแล้ว
มัน
งานก็มาถูกสั่งยกเลิกด่วนครับ
ไม่รู้ว่า
บ่มีแนวสิเว้า
อาบน้ำทารถตั้ง3 โมงเช้า
พุ่นน่ะ
คนของกันรถบ้านเนี่ย เพราะเอาไปทาไปนะ อีพอตั้งแต่รถมาไปทา
อุตส่าห์เตรียมความพร้อมตั้งแต่ มื้อวาน เบิดมื้อยังคืน เตรียมตัวอย่างดี กูลี่กูจอ
ครับ
เตรียมความพร้อมจนบ่ได้หลับได้นอน พอแต่สิไปฮอดแล้ว
ครับ
ยกเลิกจ้อย
มันก็ไปตั้งงานแต่เครื่องนึงหรอก
เซ็ง ปิงปิงเซ็งเลย
ครับ
ดี
ไปตั้งงานได้เครื่องนึงยังไงโทรมาว่าตั้งทหารตั้งตำรวจ ตั้งไปปกครองเต็มอยู่ไปนะ
ไปตั้งหันนี่ <laughs> ท่านได้ตั้งกำลังสิตั้งห้าน
เจ๊ไม่ตั้งดิ
เตรียม ตั้งแต่มื้อเช้าหมู่หนึงก็ไปฮอดตั้งแต่มื้อคืน
ห้อง ตื่นขึ้นจังไงว่าไปตั้งงานว่าทหารตำรวจเต็มอยู่นะ เขามาเยี่ยมมายามนะ
นี่ครับคือจริงๆแล้ว คือผู้จัดครับเอาตรงๆแล้วเนาะนี่คือเขาเอิ้นว่าเคลียร์บ่แล้ว
ครับ
หมอลำก็ได้เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีก็เว้ากันอย่างดีครับก่อนสิมาตั้งแต่ 2-3 วันก็ว่า เคลียร์จบเรียบร้อยแล้วก็ว่าโอเค แสดงได้ปกติ confirm นะครับชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง พอแต่ไปฮอดครับพี่น้อง รอตั้งแต่เช้าจนเท่าสวย บ่แล้วครับ เอาไปเอามากลายเป็นช่วงก่อนเที่ยงก็ยกเลิกจ้ำ เบิ่งหน้าปิงๆรถ บ่จ่อยเลยแม่นบ่
โอ้ ว่าสิขี่รถตากแอร์ไปฮอดนั่น เมียบอกก็ขอหน่อยขาแม่งเลยเรียกคงลงมาพี่ มาเบิ่งหมองงานมืออื่นพี่ ครับพี่น้องพี่บัว
จน
ครับงานครับเงียบนี่
พี่น้องเบิ่งนี่หน้างานมื้ออื่น
คืองานนี้เก่าครับเพิ่งมาฮอดครับพี่น้อง
มื้ออื่นก็สิพ้อกันหม้องนี้แหล้วครับอยู่ตลาด ดอนแถม
ครับ
บ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ
นี่ในวันที่29เมษายน2565ก็สิมีศิลปินนะครับมื้ออื่นมารับเชิญบนเวที นะครับ คนแรกก็สิเป็นน้องเวียงนฤมลครับ นี่เวียงนฤมล
โอ้
คนต่อไปก็จะเป็นพี่บูธจักรพันธ์ ลำเพลิน คนต่อไปก็จะเป็น เออนุชาดาวฟ้าปิ่นครับ
อืม
พร้อมกับศิลปินนักแสดง หมอลำเพชรลำเพลิน เต็มรูปแบบนะครับ โอ้ยจักสิว่าจังได บ่มีแนวสิเว้า
เร็ว
เบิดคำสิเว้าแล้วน้องใหม่เมืองชุมแพเลย
<laughs>
เบิดคำสิเว้า
โอ้
นี่
นี่แหละ ไม่ได้เตรียมตัวแล้วมัน
โอ้
ครับ
เสียค่าน้ำมูกน้ำมัน เสียเวลา
เมียนครับ เสียทุกอย่างแล้ว
โอ้เบิด
ใส่ความรู้สึก
แต่น้ำมันรถ10กว่าคันกับ 3-4 หมื่นหมดเด้ลูก
ครับ ค่าน้ำมันก็บ่ไปดอกแต่ว่าใช้ความรู้สึกนี่แหละ ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะ
อุตส่าห์ตั้งลำสิไปโชว์พี่น้อง
ครับ
ยโสธรกล้องเขาหน่อยอย่างดี
กันบอกซากว่านี้อีกชั่วโมงหนึ่งนี่เรียบร้อยเลยกองอันเอเล่อยู่หันเลย
อันไหน
ตายตายไม่กอง
ตายกองกันเบิด
กายอยู่หน้างานไหมวะ
โอ้
คือว่าจะบอกทางนี้อีกชั่วโมงกว่าๆนี่เรียบร้อยเลย กายอยู่หมองเดียวกันเลย พอพวกอยู่บนห้องกันเลย คุณคนแต่พวกเดียวหอดเครื่องทางเลยคงเขามา ทำไมบอกทางอีกชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อยหมดตายหมดกอง คือไปร่วมกันอยู่หมองเดียวเลย เอาไป
จักสิร้องเพลงหยังเนาะเฮาก็ได้
ครับ
นี่ล่ะชีวิตศิลปินอยู่ในช่วง
มันจะร่ำโศกร่ำเศร้าแล้ว
สถานการณ์แบบนี้ ก็ฝากไปถึงผู้จัดครับอ้าวอันนี้เว้าแบบชัดเจนโลดเนาะ เฮาก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับผู้จัด ทีมนี้
ครับ
ฝากแหน่เด้อ บ่ว่าสิเป็น เพื่อหมอลำทุกคณะนั่นล่ะคันบ่ชัวร์ ก็ต้องแจ้งข่าวกันครับ เวลามันบ่คุ้มค่ากับการเสียเวลา เสียเงินเสียทองเสียเวลา เสียค่าน้ำมูกน้ำมัน เฮาก็ได้เต้ากันตั้งแต่มื้อเลื่อนมาตั้งแต่27เลื่อนมาแล้วก็มาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนวันเวลาแล้วมาฮอดก็ว่าแม่นชัวร์ อันนี้ก็ เบิ่งแยงเอาครับเบิ่งกันเอาพี่น้อง FC แฟนคลับก็ต้องเข้าใจหมอลำเด้อ หมอลำจริงๆแล้วเตรียมความพร้อมเพื่อจะไป 100% เลยครับ เฮาก็คุยจากันว่าผู้จัดผู้นี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นโอเค เพิ่นก็ว่าเพิ่นการันตีทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ confirm มา ก็ฝากไว้ครับเพราะว่าถ้าไปมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันหนึ่ง ผมก็เว้าให้ฟังว่า นะครับค่าน้ำหมูน้ำมันรถ10กว่าคันนี่ คาราวาน20กว่าคน20กว่าคันลูกน้องก็เกือบ200กว่าชีวิต จะต้องมีค่าใช้จ่าย นะครับเมื่อการถูกการยกเลิกแล้วบัดนี้ สิ่งสำคัญก็คือหนึ่ง ค่าน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายการอยู่การกิน ผู้ที่ support จริงๆก็คือหัวหน้านะครับ ก็ฝากไว้สำหรับผู้จัด นะครับต้องให้ชัวร์ให้แน่นอนเด้อ คันสิพาหมอลำไปมันบ่คือเก่าซุมื้อนี้ ต้องเคลียร์ให้จบครับคันคิดว่า สิเอางานตาหน้าหรือสิทำมาหากินอยู่ตลอดไปต้องชัวร์ครับ ทุกฝ่ายทุกแผนกนั่นล่ะ เบิ่งหน้าปิงๆโลด ว่าน่ะ
ยิ้มไปยิ้มมันแข็งแล้วเนี่ย
มันก็ยิ้มบ่ได้ดอก
ยิ้มแบบไม่บี ตามสภาพมันละ
เบิ่ง ส่ายหัว
อืม ทั้งหอนทั้งเอามัน ทั้งยกเลิกโอ้ย
เอาบ่เป็นหยังครับพี่น้องสู้ต่อไปตราบใดยังมีลมหายใจ
ครับ
นะครับยกเลิกเอาก็ยังมีงานมื้ออื่น พ้อกันแน่นอนครับ อยู่ ที่ตลาดดอนแถมนี่ล่ะบ้านเขียบคำเรียง
อืม มาจากข้า
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
แต่ว่าไกลนี่แหละครับน้อง
โซนหม้อไม้ขึ้นมานี่ล่ะ
อืม มองมามันดีละ
ครับ พี่น้องที่เขามาชมได้ทางด้านหน้าเวทีกับมื้ออื่นก็มาพี่น้องมาบ่ได้ก็ จังเขาคุมทักมาทางเพจครับบัตรราคาทางเพจก็149 บาท
ครับ
ขอแห่งสนับสนุนครับมื้ออื่นมีความหลากหลายในการ
ครับผม
ร่วมทำการแสดง
ครับ
บนเวที
พี่น้องก็ทักมาครับโอนเงินมาที่บัญชีกสิกรไทยพี่น้องเด้อนะครับ531ไม่ว่า
ว่ามา
115 358 5888ครับ
เออบอกไม่ดู
115 358 5888ครับ
นี่คือบัญชี
ครับบัญชี
บัญชีเขากลุ่มบ่
ครับบัญชีเขากลุ่มซื้อบัตรครับพี่น้องครับ อภิยุมนอครับพี่น้องนะครับ
อืม
<laughs> โอ้
อุตส่าห์มาขี่รถน้ำพอมือเดียว
มือเดียวว่าดีไป
ในรอบ3 เดือน
อยากยังเย็นไปโสนี่วะ
งานถึกยกเลิกจ้อย
ครับ รถบ้านหอนด้วยโอ้ยขี่ แอนเย็นนะครับ ผู้บริหารไปรับเพื่อน <laughs> โอ้ วาสนาผสม ที่ดีว่ะ
อุตส่าห์พอขี่รถให้นั่งอย่างดี
3 เดือนเนาะรอบ3 เดือนเนาะ ก็ยาก ก็ยากไปนั่ง เคลียร์งานเคลียร์กัน มึงเล่าอย่างไรคิดกันนะเดียว นี่แหละชีวิตในรอบก็เรียนพอรอบเนี่ย ต้องเรียนในยิมนี่
โอ้ เอาพี่น้องครับ ช่วงท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ
ครับ
นะครับถือว่ามาแจ้งข่าวพี่น้องงานมื้อนี้ก็ยกเลิก นะครับยกเลิก ยกเลิกด่วน อยู่ที่บ้านตาดทองครับก็ยับใหญ่ใส่สวยมากวันที่29อยู่ตลาดดอนแถมบ้านเฉียบคำเรื่องอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ จังใดพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเต็มวงเต็มรูปแบบ สิมีศิลปินรับเชิญนะครับเวียงนฤมล บุตรจักรพันธ์เออนุชาพร้อมกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานพรพิรดีดาราธัญญาพรหนูบนสุวิมลนะครับพร้อมกับศิลปินมากหน้าหลายตาสุดท้ายก็สิมีปิงปิงน้อย160
ครับผมครับ
นี่ล่ะ มาสร้างสีสันบนเวที
ผม
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกแห่งศรัทธาแห่งสนับสนุนพี่น้อง FC แฟนคลับสู่ผู้สุขคนครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลินOfficial กะคงเสียวซ้ำนี่ครับคลิปหน้ากะจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับแจ้งข่าวพี่น้องครับ